นี
จุ่มเรียม่ซัว
เรามาเจอ
จุ่มเรียมซัว
จุมเรียบซัว
จุ่มเรียมซัวปนมัน
ពីរពាន់ មួយកែវពីរពាន់
อ๋อมวยแก้วมวยแก้ว
อ๋อหนึ่งแก้วสองพัน
ធ្លាប់ឃើញ
อ่าอ๋อเขาเคยเห็นเหรอ
เป็น
ឃើញជនជាតិថៃ
อ๋อ คนไทย
ใช่ <laughs>
<laughs> อากึน
ឃើញ ចូលចិត្តមើល
ฮะ
ចូលចិត្តមើលអូនតាមទូរស័ព្ទ
อ๋อทางโทรศัพท์ <laughs> อากุนจรัน
อ๋อทางโทรศัพท์ อ๋อคุณจรัน อ๋อคุณจรัน
มุยมุย
មួយ
กัมพูเชียมาดิขมุม
ខមុំ
อ๋อนี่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 
ចា
ขมุม
ខមុំអំពៅនេះអំពៅ
อ๋ออัมเปอร์อัมเปอร์อ่า
อัมเป อัมเปอร์มุย
អំពៅមួយអូនមកពីណា
<laughs> ฮะ
អូនមកពីណា
โมไอโตไอยังอ่ะไอเสียไอ
เอียก
ខេត្តមកពីខេត្តសៀមរាប
เสียมเรียบอ่า
ធ្លាប់ឃើញ
เขาถามว่ามาจากไหน
อ๋อ
อ๋อนี่เขาจะสตาร์ท
อ๋อใช้เครื่องสตาร์ท
วิดาวพึ่งเต็มเลยอะ
อ๋อ
เท่าไหร่ดาวสองสองพันเหรอ
สองพันเรียวสองพันเรียว
สองพันเรียวประมาณสิบกว่าบาทป่ะ นี่เขาจะทำอย่างนี้ โอ้
ประมาณสิบเจ็ดบาท
เออ โอ้
เฮ้ยเข้าท่าดี
เออ
เครื่องปั่นบนรถเลย
นี่นะวันนี้อยู่ที่กัมพูชานะ
តែ ចូលចិត្តមើល តែឃើញ អូនទៅផ្ទះសេហណែកំពង់សោម
อะไรนะ
ไม่เลย
កំពង់ សោម
<laughs> ฮะ
ឃើញអូនក៏លេងកំពង់សោម
อ๋อกระปงส้มอ๋อเขาบอกเขาบอกเคยเจอที่กระปงโสม
อ๋อ
อ่าหรือหรือหรืออ้อยมาจากกระปงโสมหรือเปล่า โอ้นี่นี่น้ำเต็มเลยทุกคนอันนี้เรามาเจอร้านขายน้ำอ้อยนะครับอยู่ที่เสียมเรียบกัมพูชานะครับเนี่ยแก้วละประมาณสิบเจ็ดบาทนะครับสดๆเลยอ่ะเพิ่งแบบอันนี้เลย
ดูผึ้งตอมเต็มเลยแสดงว่าหวานมากเลยเนี่ย
เออ อ่า
สองพัน
ปีป้วน
ពីរពាន់
ปีป่วน
อ่าปีป้วนมาเติมความหวาน
พอชีวิตขาดหวานไม่ได้ หวานไม่หวานก็ดูน้ำผึ้งตอมสิ
<laughs> โอ้นี่นี่ครับเขาทำแบบสดๆเลยอัมเปิล
អំពៅទឹក អំពៅ
อ่า
อัมเปอร์
នេះទឹកអំពៅ
ตึกอ๋อตึกตึกอัมเปิล
អានេះអំពៅ
อัมเปิลตึกอัมเปิล
ចា
ตึกอัมเปอร์
เฮ้ยนั่งเลยนั่งเลยดาว
ตึกอัมเปอร์
นั่งนี่แหละ นี่ครับบรรยากาศร้านอยู่ริมถนนเลยนะ
อากุญจราน
เออออกุลจรัน
ចា
ขอบคุณค่ะ
ออกุลจรัน ไป นี่นั่งตรงนี้เลย
លេងជូតសិនសឹកដី
อ๋อออกุลจรัน
ខុយ ចា
ออกุลจรัน นี่ครับ
ឃើញអូនដើរខ្ញុំចូលចិត្តមើ លចិត្តមើលដល់ពេលអត់ស្គាល់ទេដល់ពេលស្ដាប់សំដីដឹង
<laughs> อ๋อ
សំឡេងនិយាយដឹង
อ๋อกินกิน
ហ្នឹង
อ่ายังก็ฮบ
តែអាហ្នឹងហើយពេលថាអូននិយាយមកដឹងថាធ្លាប់ មើលតាម Facebook
เออนี่นี่อ๋อ <laughs> นี่ครับ
อ๋อเฟซบุ๊กเห็นกินตอนตรงเฟซบุ๊กใช่ไหม
นี่พี่พี่คนกัมพูชาคนไหนดูอยู่นะครับถ้าถ้าถ้าสมมติว่าพี่เขาพูดว่าอะไรเนี่ยแปลแปลให้หน่อยเออน่ารักมากเลย
เออ เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะอันนี้น้ำอ้อยที่กัมพูชานะคะเรากินอยู่ตรงเสียมเรียบไหมลุงเนี่ยเส้นนี้
ใช่ใช่ ราคาไม่แพงนะแก้วหนึ่งประมาณสิบกว่าบาทประมาณยี่สิบ
เฮ้ยหวาน
<laughs>
ทำไมได้กลิ่นมะนาวด้วยมันหอมมะนาว
เขาใส่มะนาวด้วยใช่ไหม น้ำอ้อยที่นี่ก็ใส่มะนาวด้วยหรือเปล่ามีพี่พี่คนไหนเป็นคนกัมพูชาดูอยู่คอมเมนต์หน่อย
เอ้ยชื่นใจ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย อุ้ยชอบมากเลย
หวาน
ไม่ผิดหวังเลยเขาใส่มะนาวเนาะ
มันหอม
อืมนี่ครับมานั่งกินอยู่ริมถนนแบบนี้เลยนะตึกอัมเปิล อ่าตึกอัมเปิล
ตึกอัมเปล
อ่า
ตึกอัมเปล
เออ
មកលេង សៀមរាប ប៉ុន្មានថ្ងៃ
ช่างงั้น
อยู่เสียมเรียบกี่วัน
อ่ามุยปีปูนไป มุยมุยใบ
ពីរថ្ងៃ
ใบ
អបួន បួន
อ๋อปูนปูนมุยเปียมุย
มุยปี
มุย
មួយ ពីរ បី បួន
ปี อ๋อมุยปีใบเปิ้ลอ๋อโอเคโอเค
มุยปีปลายปลวนปรำ
ใช่ไหม ปลามอ๋อ อ่ะ
អង្គរវត្ត
ฮะ
អង្គរវត្តទៅលេង
อ่าโอเค
อ๋อไปอังกอร์วัด
อังโก อังโก
ไปหรือยัง
ไปแล้วไป ออกุล
อากุญจรัน
ออกุลจรันสกสบายสกสบาย